<laughs> จะไปปีนดู <laughs> นี่กี่โมงละ
สองทุ่มยี่สิบ
โอ้ต้องขึ้นแล้วล่ะ
อุ๊บให้พ่อลองชิมเหรอ
อร่อยไหม <laughs> วันนี้ตลกน้องพีมากเลยอ่ะ ครูให้มันวิดพื้น <laughs> มันมีทำให้ดูไม่ได้เจ็บท้อง
ถ่ายมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดู ตอนสองทุ่ม
<laughs> มันวิดอย่างนี้พี่พี่ป่า เธออย่าถ่ายแล้วนะ
โอเค
เราต้องยืนยืนถ่ายใช่ไหม เขาบอกไงวะอย่างนี้ทำง่ายกว่า
กินไม่ได้ครับคนสวย
แล้วทำเร็วด้วยนะ
อุ้ยลูกลูกลูก
ปุ๊บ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 
คิมโรลี่พ่อแบนแต๊ด
เอามานี่แบบนี้ไปเก็บกัน ไม่ได้เลยนะเนี่ยของรัก
คลิปสองทุ่มวันนี้มีอะไร ลงไปแล้วซะด้วย เดี๋ยวอย่าลืมไปดูนะครับ ลงไปเกี่ยวกับอะไรอ๋อเกี่ยวกับ อัญญาเขามาขอพ่อกินองุ่น แล้วก็คุยกันเรื่ององุ่นแล้วก็ไอวาก็มาขอกินองุ่น มาขอของกินแหละ อ่ะมีคนบอกว่าขอดูพิธีก่อนจบไลฟ์อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปดูพิธีพิธีทำอะไร พิธีอยู่ไหนอ่ะ พี่ชาย บุคคลที่หายากที่สุดในบ้านหลังนี้ <laughs> วันนี้พิธีเล่นบอลเก่งมากเลย
สนุกไหมพี่ธีชอบเล่นบอลไหมครับ ที ที
พิธีก็คือพิธี
พี่ธี
เราจะเรียกว่า
น้องอยากออกมาละสิ